ตอนนี้ช่วงบ่ายๆแล้วครับ คล้ายไปเย็นละกว่าจะออกจากอำเภอลี้จากสำนัก เค ที เอ็ม Service นะครับที่ลี้นะครับผมสรุปก็คือว่าพี่โจ จอดรถ เค ที เอ็ม ก็เก้าสิบไว้ Service ครับ แล้วก็เอา
ต่อมาลุยซะหน่อย
เจ็ดศูนย์หนึ่งมาลุยครับผมแหมมันเท่เลยว่ะ อืม มันเท่ตรงนี้ครับนี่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  อ๋อ อย่างอื่นไม่สนใจครับผม น่าอยากได้สักอันเลย มาใส่กับพี่ขาวส่วน พี่ขาวผมทำความสะอาดตรงนี้ครับนี่ครับมันมีปัญหา เพราะว่าถอดล้อแล้ว อาการมันออก ช่างก็เลยจัดการให้เรียบร้อยครับผม ที่ถอดล้อเขาว่าเปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยาง อืมเปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยาง อันนี้เป็นคู่ที่ห้าของผมแล้วนะครับโหบักต่อใช้ยางเปลียงมากยังไม่ถึงเดือนเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งแล้วครับ อันนี้ยางหน้าครับ ยางหน้า อย่างไรก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับผมพี่ต่อนะครับพี่ต่อ เค ที เอ็ม Service ลีนะครับเจ้าสำนักนะครับเจ้าสำนัก เค ที เอ็ม Service ที่อำเภอลีนะครับโดยการใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับของนี่ครับผม ของพี่โจ้ครับผม The Park Coffee นะครับบนทะเลหมอก and The Park Coffee นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนยางเส้นนี้ให้นะครับดูซิว่ามันจะวิ่งได้ถึงเดือนไหมครับเมื่อกี้ก็ Pirelli ก็ Pirelli นะครับผมไม่ถึงเดือนครับหมดแล้วครับพี่โจ้ คืนนี้เรานอนไหนอะ
กอเซโลอยู่แล้วในขนาดนี้
ฮะ
กอเซโลอยู่แล้วครับมาถึงอ่ะ
เราจะไปกอโซโลเวลานี้นะ เจ้ามั่นใจบอเจ้าบยันหลงอีบอ
เออ
แหม
คิดอยู่เรื่องนี้
ไม่ไม่ต้องไม่หลงครับมากับค่อยอะ ตอนนี้เวลาเช็คเวลาครับห้าโมงยี่สิบครับเอ้ ดูซิว่าจะถึงกอเซโลกี่โมงครับอืม มันมีสามเส้นทางให้เลือกเดินทางนะครับ แต่ผมจะไปเส้นทางที่เฮ้ยไม่ใช่สิสี่เส้นทางเข้าที่เข้าไปที่ศูนย์ผู้อพยพแล้วกันผมเรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับแต่เราจะไม่ไปครับวันนี้ <laughs> คอยลาบแล้วคอยไม่ไปแล้วครับผมเพราะว่าเจ้าทุเรียนของพี่ปอง <laughs> ทำให้ว่าผมเข้าไปครับ คิดถึงความหลังครับครบปีแล้วนะครับเนี่ยอ่าไม่เป็นไรครับผมแต่ผมจะพาพี่โจ้ไปทางที่มันต้องมันครับมันต้องสุดๆครับผมเพราะว่าได้เปลี่ยนยางมาแล้วครับแล้วก็จะได้ลองเจ็ดศูนย์หนึ่งไว้ด้วยครับผมอืมเมื่อกี้วิ่งหางดำมานี้ฟรีรันนี่แบบ ผมนี่ตามไม่ทันเลยนะครับ อืม คอยเดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวคอยดูเพิ่นนั่งยิ้มสบายใจเสิร์ฟอยู่ ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าแล้วครับจะทุ่มหนึ่งละตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทแม่เสลียงครับเดี๋ยวจะหากินข้าวครับเติมน้ำมันพี่โจว่า อยากไปนอนดูทะเลหมอกที่กอสโลครับจัดไปครับผมผมมากอสโลนี่ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับจำจำทางได้ขนาดแม่นเป๊ะเลยไม่คงไม่หลงหรอกครับจัดไปเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนพี่โจเติมน้ำมันละ เดี๋ยวหาจอดกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปที่กอสโลครับตอนนี้ หนึ่งหกโมงห้าสิบนาทีแล้วครับผม โอ้เดี๋ยวถึงนู่นกี่โมงเนาะบัตรเนี่ยบอกต่อ โอเคครับตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งครับพี่โจตัดสินใจอยากจะไปนอนกอเซโลครับจะไปดูทะเลหมอกไม่ว่าเจ้ามั่นใจว่าผมก็จะสีผ้าไปครับผมโอเคครับเตรียมตัวครับพร้อมตุนท้องไว้แล้วอิ่มละ พร้อมเดินทางครับ พร้อมครับพร้อมครับคิดถึงพี่ปองพี่ต้ามากเลยครับตอนนี้ อารมณ์แบบ หลงอยู่บนดอย วันนั้น อะไรพี่ดูอะไร ทำใจ โอ้ ขนาดนี้ทำใจ โอ้ย ทำไมครัวค่อยหาลงวะ เฮ้ย ดูสิว่าผมจะถึงนู่นกี่โมงครับ ม่อนเดียวดายครับ ตอนนี้ ถึงที่อำเภอสบเมยครับมันเป็นสี่แยกครับตรงไปอำเภอสบเมยเลี้ยวซ้ายไปดอยพุโคมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานี่ขึ้นไปที่จุดชมวิวบ้านกองมูลครับแล้วก็มันจะไปที่กอสโลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเอิ้นซื่อผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ตอนนี้ปรับไฟก่อนครับรถพี่โจ ไฟมันสูงเกินไปครับ มันแย่งตาเพิ่นครับแล้วก็แย่งตาผมนำครับ พอผมขับน้ำหนาเบิ่งหลังไปได้เลยแย่งตาอืมเดี๋ยวหาประแจแสกก่อนครับปรับไฟแล้วก็จะไปต่อครับ ปรับไฟเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับ อันนี้แค่ปากซอยทางเข้าครับ ข้ามสะพาน มาถึงบ้านดอยงามแล้วครับผม ทางแยกไป กอเซโลครับผม เดี๋ยวปรับโชว์กันก่อนครับตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับโดยประมาณ อืม โอ้โห น่าจะถึงน่าจะประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มหรือมั้งผมว่าอีกประมาณยี่สิบแปดกิโลครับโดยประมาณครับ
ไหนอะสิบเจ็ดด้วยนะ
สิบเจ็ดใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนครับ ยังอยู่ปากทางเข้าบ้านกอเซโรอยู่ครับบ้าน
แล้วขอโยกดู
ดอยงามครับเจ็ดศูนย์หนึ่งมีปัญหานิดนึงครับแผงคอขยับได้ครับ น่าจะสิบเจ็ดพี่ สิบเจ็ดครับเบอร์สิบเจ็ดนั่นแหละ
ต่อไอ้นี่ก่อน สิบเจ็ดสิบหกนี้ก่อน
เบอร์สิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวต้องใช้บัตรตายก็ได้
หรืออุปกรณ์ซ่อมต่อครับ ไม่ต้องห่วงครับเราพกมาทุกอย่างครับ ที่จำเป็นกับเกี่ยวกับรถ อืม ตัวนี้น่าจะใช่นะ โอเคเจอแล้วครับ แหมซ่อมรถกลางทางนี่ม้วนขนาด อ่ะพี่ตัวนี้ล่ะ
ดึงคลายนานแล้วจนขี้
ชัวร์เลยตัวนี้อ่ะ หมุนไปเลยพี่อ่านั่นแหละ ไวกว่ากันเยอะเลย
โอ้โหมันก็รวมว่ะ
โอเค หลวมอันนี้ก็หลวม
อะไรวะ
<laughs> หมุนออกง่ายๆเลยพี่ เจ้าก็วิ่งมาได้นะตั้ง สิบห้านู่น เผลอๆสิบหกมั้งเนี่ย
คันแน่น
<laughs> ขอดูก่อนครับ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่มี
ทำไมมันหลวมง่ายอย่างวะ
โอเค หลวมมากเลย
น็อตมันสั้นหรือไงน็อตมันสั้นนะเนี่ย
โอ้ยดีนะ โอเคครับผม
ไม่ได้เอาโอ้โหไม่ได้ตุ๊กตาตัวนั้นมาด้วย
มีตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่เรามี
ไม่ตุ๊กตาตัวสั้นนั้นอยู่ที่บ้านแกที่น่าจะติดมาไปได้นะ ต้องจับ เดี๋ยวนั้น
ใช่ไหม อ่าตัวนี้ครับผมโอเคได้ตัวนี้
โอ้โห
โอ้โหรวมเยอะเลยพี่เอ้ย โอ้ยเจ้ากระซัดมากแต่
จับเดี๋ยวจับตัวล่าง
เดี๋ยว
เบอร์สิบเจ็ด
หมุนไหม หมุนไหม หมุนไปเลยพี่หมุนไปเลย ขันแผงคอแน่นแล้วครับผมไม่รู้ว่ามันจะหลวมอีกไหมครับ แต่เราต้องไปแล้วครับ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบนาทีแล้วครับ ดูสิว่าจะถึงกี่โมงครับ อีกยี่สิบแปดกิโลครับโดยประมาณ โอเค โอ้โห มาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้ว โอ้ยสวัสดีครับ อุ๊บ โอ้ย ดูสิว่ามาถึงกี่โมง สี่ทุ่มเก้านาที โอ้โห สุดยอดพี่เอ้ย
ไฟนั้นถอดมันถอดไม่ได้